จะขอเป็นครูที่ลูกศิษย์สามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ จะขอเป็นครูที่ลูกศิษย์สามารถพูดถึงได้อย่างภาคภูมิใจ ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 19 พุทธศักราช 2565 ของครูศิริพรนภาวรคันธ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง นางสาวศิริพรนภาวรคันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ปัจจุบันอายุ 31 ปี เริ่มบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2562 รวมอายุราชการ 2 ปี 4 เดือน วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ศูนย์ขอนแก่น คณะครุศาสตร์บัณฑิต เอกการศึกษาปฐมวัย เกียรตินิยมอันดับ 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1 ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 รับผิดชอบในการสอนการศึกษาปฐมวัย สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และอนุบาลปีที่ 3 พฤติกรรมและเหตุผลที่เสนอให้ได้รับการสรรหาและคัดเลือกในโครงการครูดีในดวงใจ ตอนที่ 1 จิตวิญญาณความเป็นครู ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 ครูมีความรักและเมตตาต่อศิษย์ ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาศิษย์โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจศิษย์เป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม มีการช่วยเหลือดูแลติดตามในวาระโอกาสต่างๆอย่างทั่วถึง เช่น มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียน มีการแสดงผลงานในห้องเรียน เผยแพร่ผลงาน ตลอดจนมอบของรางวัลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ศิษย์เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ เพื่อให้ผู้เรียนยึดถือและนำไปปฏิบัติตาม แสดงออกซึ่งนิสัยในการประหยัด ซื่อสัตย์ อดออม มีวินัยและจิตอาสา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในด้านความสามัคคีต่อองค์กรและสังคม จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานและชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 ครูมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู โดยการเข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนองค์กรวิชาชีพครู ให้เกียรติยกย่องและเชิดชูเกียรติเพื่อนครูที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ และปฏิบัติตามระเบียบข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 ครูมีการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนในทางสร้างสรรค์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูต้นแบบปฐมวัย มีการให้คำแนะนำช่วยเหลือเพื่อนครู เช่น ให้คำปรึกษาการจัดทำผลงานทางวิชาการ การผลิตสื่อการสอน เทคนิคการสอน การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน และการทำคลิปการสอน ให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตในชุมชน และช่วยเหลืองานต่างๆของชุมชนอย่างเต็มใจ ตัวบ่งชี้ที่ 1.5 ครูมีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย โดยศึกษาและเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมไทย เช่น เชิญบุคคลในท้องถิ่นมาเป็นวิทยากร นำเด็กไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำนา ปลูกข้าว และจัดประสบการณ์อนุรักษ์ไทยให้กับเด็ก ตอนที่ 2 ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 ครูมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ด้วยการศึกษาหาความรู้ผ่านวิธีการต่างๆ ได้แก่ การทดสอบความรู้ การมีส่วนร่วมกิจกรรมในวิชาชีพ การศึกษาดูงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้จนเป็นแบบอย่างให้กับคุณครูในโรงเรียน และในศูนย์เครือข่ายในการพัฒนางานให้มีคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 ครูมีความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน โดยการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคน จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำหน้าที่ครูที่ปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน ได้รับมอบหมายให้สอนภาษาอังกฤษนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในช่วงบ่ายทำให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้นจากเดิม 2 ปีซ้อนและมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 ครูสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กรและพัฒนาวิชาชีพ จากความรู้ที่ข้าพเจ้าได้รับการพัฒนา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ตลอดจนผลงานต่างๆที่สร้างขึ้น รวบรวมไปทำช่อง YouTube เพื่อการศึกษาช่องปฐมวัย by ครูแอร์เพื่อใช้ในการจัดประสบการณ์และใช้เป็นแนวทางในการจัดประสบการณ์ให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพที่สนใจ ให้คำแนะนำคุณครูในโรงเรียนและต่างโรงเรียนในการจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน จัดทำสื่อการสอนและการทำคลิปการสอน ตัวบ่งชี้ที่ 4 ครูมีความรู้ความสามารถในการออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถและเป็นแบบอย่างในการพัฒนาแผนการจัดประสบการณ์ ส่งผลต่อคุณภาพเด็กจนเป็นที่ยอมรับ มีนวัตกรรมการจัดประสบการณ์แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาศักยภาพทางสมองทั้งการคิดการแก้ปัญหาและการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เป็นผลให้ได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัยระดับจังหวัดขอนแก่น และได้รับคัดเลือกให้เป็นห้องเรียนคุณภาพอำเภอมัญจาคีรี ตัวบ่งชี้ที่ 2.5 ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าได้จัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์บริบทของชุมชน และบริบทของโรงเรียน มุ่งให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมผ่านกระบวนการแสวงหาความรู้ที่หลากหลาย เน้นทักษะการปฏิบัติ เรียนรู้แบบบูรณาการ พัฒนาให้เด็กเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ตัวบ่งชี้ที่ 2.6 ครูมีการใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อการสอนให้เหมาะสมกับวัยและหน่วยการจัดประสบการณ์ อีกทั้งได้ให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ โดยได้จัดทำช่อง YouTube เพื่อการศึกษา มีการให้คำปรึกษาและแนะนำคุณครูในโรงเรียนและต่างโรงเรียนในการทำคลิปวิดีโอตามหน่วยการจัดประสบการณ์ ตลอดจนได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตัวบ่งชี้ที่ 2.7 ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีการดำเนินการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การจดบันทึกพฤติกรรม การสัมภาษณ์ การตรวจงาน การประเมินจากสภาพจริงของเด็ก เมื่อจบการจัดประสบการณ์แต่ละกิจกรรม มีการบันทึกหลังสอนทุกครั้ง เพื่อนำปัญหาที่พบมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทาง หรือวิธีการแก้ปัญหา เพื่อใช้ในการทำวิจัยในชั้นเรียนต่อไป ตัวบ่งชี้ที่ 2.8 ครูมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนข้าพเจ้าได้จัดโครงการและกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น กิจกรรมคัดกรองนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการประชุมผู้ปกครอง ทำงานและช่วยเหลือผู้เรียนด้วยความเต็มใจ ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปี 2563 ตัวบ่งชี้ที่ 2.9 ครูจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุขและความปลอดภัยของผู้เรียนข้าพเจ้าจัดบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสะอาดปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพอำเภอมัญจาคีรี รางวัลแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัยระดับจังหวัดขอนแก่น และรางวัลสุดยอดครูผู้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพสู่คุณธรรม ระดับอำเภอมัญจาคีรี ตัวบ่งชี้ที่ 2.10 ครูมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์หาแนวทางวิธีการเพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการบันทึกหลังสอนหลังจากการจัดประสบการณ์เด็กเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาเด็ก นำไปสังเคราะห์หาแนวทางพัฒนาเด็กผ่านการทำวิจัยในชั้นเรียน ตอนที่ 3 การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 ครูใช้หลักคุณธรรมนิติธรรมในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ายึดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกคน ร่วมช่วยคิดช่วยทำเพื่อแก้ปัญหาให้กับทางโรงเรียนทุกครั้งที่มีโอกาส เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็ก ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 ครูใช้หลักความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าใช้หลักความโปร่งใสในการปฏิบัติงานในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการวัดพัฒนาการเด็กด้วยความโปร่งใส ให้ความรักและเมตตาเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มีการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษาเป็นไปอย่างยุติธรรมและทั่วถึง ในปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 มีนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และ 3 ได้รับทุนทั้งสิ้น 52 ทุน ตัวบ่งชี้ที่ 3.3 ครูใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน โดยเปิดโอกาสให้เด็ก เพื่อนครูผู้ปกครองชุมชนและท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการรับรู้ เสนอความคิดเห็นการจัดประสบการณ์และปฏิบัติงานด้านอื่นๆของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ ตัวบ่งชี้ที่ 3.4 ครูใช้หลักความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าใช้หลักความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน โดยเป็นผู้ตรงต่อเวลา ทุ่มเทเวลาในการปฏิบัติงานสอน และงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จด้วยดี ทำงานโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติหน้าที่จนสำเร็จ และเกิดประโยชน์กับนักเรียนและสังคมอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 3.5 ครูใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและเด็ก ในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีการใช้หลักความคุ้มค่าและพอเพียงในการจัดประสบการณ์ เช่น การทำสื่อการสอนและการพาเด็กทำงานประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ เป็นแบบอย่างผู้นำในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการปฏิบัติงานและการดำรงชีวิต ตอนที่ 4 รางวัลและผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2560 พบว่าเด็กผ่านการประเมินมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์และตัวบ่งชี้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 คิดเป็น100% ตัวบ่งชี้ที่ 4.3 ผู้เรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เด็กหญิงปิยฉัตร คำพิทูล เด็กหญิงโชติกาบุญแสน เด็กชายวรากรพลสง่า ชนะเลิศการแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ กระดาษระดับศูนย์เครือข่าย เด็กหญิงนิชการนุ่มสุข เด็กชายณัฐพงศ์ประโยตัง เด็กชายเกียรติศักดิ์คำมุงคุณ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับศูนย์เครือข่าย เด็กหญิงปิยฉัตรคำพิบูล เด็กหญิงโชติกาบุญแสน เด็กชายวรากรพลสง่า ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินการแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะกระดาษระดับเขตพื้นที่ ตัวบ่งชี้ที่ 4.4 ครูมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้รับตราพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย รางวัลแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัยระดับดี ระดับจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2563 ได้รับคัดเลือกเป็นห้องเรียนคุณภาพ อำเภอมัญจาคีรี ประจำเดือนมีนาคม 2564 ลงวารสารปฐมวัยขอนแก่นเขต 2 รางวัลสุดยอดครูผู้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพสู่คุณธรรมมีผลประเมินในระดับดีเยี่ยม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลผู้จัดทำผลงานผ่านการประเมินเพื่อขอรับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีศรีสพป.ขอนแก่นเขต 2 ระดับดีเยี่ยม ความภาคภูมิใจของการที่ข้าพเจ้าได้มาบรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น ซึ่งถือว่าเป็นครูใหม่ แต่สามารถดึงแรงรัก พลังศรัทธาจากญาติพี่น้องกัลยาณมิตร ผู้ปกครองชุมชนและนักเรียนจนสามารถรวบรวมระดมทุนต่อเติมห้องปฐมวัย ซึ่งเมื่อก่อนมีความคับแคบ จนสามารถมีพื้นที่ขยายจัดห้องเรียนเป็นมุมประสบการณ์ต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ จากการปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์และจรรยาบรรณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริมสนับสนุนเอาใจใส่ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อศิษย์ และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา จึงสมควรอย่างยิ่งที่ครูศิริพรนภา วรคันธ์จะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติครูดีในดวงใจครั้งที่ 19 พุทธศักราช 2565 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ